เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการShiBuYa Channel โอเคครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft 1.10.2 ครับก็เอามาเอาชีวิตรอดนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้แคร์นะครับผมพอดีว่าไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ก็ หัวแต่ก็ผมมาเกิดที่ไหนเนี่ย พอดีว่ามันก็แหลกๆนิดนึงนะครับผม มีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยครับผมว้าวดีนะครับที่ผมเปิดกล่องไอ้นี่มา มีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยครับพอดีว่าร้อนผมเปิดพัดลมเอาอะไรเนี่ย ทุบแม่ง กับผมคบเพลิงทุบมาเลยทุบมาเลย โอเคผมแหลกมาก แหลกมากครับผมแหลกมาก โอเคครับ โอเค จะไปทางไหนดี คือผมก็เปิดการมองเห็นแค่3นะครับผมผมก็ปรับนะครับอ้าวมาถึงก็เจอของดีแล้วครับผม ถือว่าเป็นโชคช่วยนะครับผม เราจะได้ทำมาหากิน เราจะได้นอนนะครับผมพอดีว่าถ้ามันตอนค่ำนะครับก็ทุบมาเลยทุบมาเลย ไหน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 ใครอีกใครอีกใครอีกทุบสิครับทุบสิครับ ทุบสิครับ ทุบสิครับ เอาละ แล้วก็ ทำนี่กันเลยครับผม ทำไว้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยว ทำไอ้นี่ด้วยสิอย่าลืม เอาละครับ ทุบมา โอเคไม้ แต่ก็ดีที่เป็นไม้นะ โอเคครับถ้าเสียงคอยก็ต้องขออภัยนะผม โอเคครับผมทุบไปเรื่อยๆครับผมทุบไป ทุบไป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  ตัวคราฟเอามาด้วยสำคัญเหมือนกัน โอเคเราจะไปทางไหนต่อดีเนี่ย วู้ แต่ยังไงเราก็เจอของดีครับผมง้อ ทีนี้เราก็รอดแล้วสิเอาครับรอมันโหลดแมปครับผม ไปอย่างเงี้ยโอ้โห นี่มันฝูงแกะนี่ว่ะ นี่มันฝูงแกะนี่ว่ะฝูงแกะนี่ว่ะ แบบนี้ก็เยี่ยมเลยครับผม เราก็ทำกัน ทำไมขวานมันแรงวะ รู้สึกว่าขวานมันจะแรงกว่านะครับผม งอ เอาละ ผมจะฆ่าแม่งทั้งหมดเลยครับผมฆ่าแม่งเลยครับผมฆ่าแม่งเอ้ย อย่าแหลกเซ่ ไม่ตกวะ ฆ่าแม่งเลยครับผมฆ่าแม่งเลย ฟันแม่งครับผมฟันแม่งครับ ล่วงไปหนึ่งครับผมล่วงไป จะสองยังไหมโอ้โห อ้าวได้เยอะนะครับผมก็ถือว่าเป็นโชคช่วยนะครับผม เริ่มมานะ โอเคครับก็ใบไม้ผมก็เป็นอย่างนี้ผมมันบั๊กนะครับมันบั๊ก มันบั๊กครับมันบั๊ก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  นะครับผม หรือว่าผมไปปรับตามเขานะครับมันก็บั๊กอย่างนี้แหละ มันเกี่ยววะ กราฟิก สวยงามก็แล้วกัน มันจะแหลกไหมเอ่ย ก็ไม่ค่อยแหลกนะ ครับทุบไปเลย โอเคครับวิธีพิสูจน์ความแหลกกับผมก็นี่ครับโอ้โหแหลกมาก นี่ผมเห็นไหมครับแหลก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  ผมปรับเป็นแบบเดิมกลัวภาพมันไม่สวย กลัวภาพมันเป็นอีกแบบหนึ่งครับผม แต่ถ้าปรับแบบนั้นมันจะไม่แหลกนะครับ แต่กลัวท่านผู้ชม ยังไง <laughs> มองไม่เห็นมองไม่รู้เรื่องครับโอเคครับผมทุบไป ผมไม่ไหวแล้วมันแหลกเกินนะ เอาละอันนี้ก็แล้วกัน อ้าว มาจะเป็นใจซะเยอะเลยนะเจ้าแก่ แก่บ้า ปัดโธ ทำไมมันอึดจังฟะ ทำไมมันอึดจังทำไมมันอึดจัง เอ้ผมใบไม้โปร่งแสงครับผมอย่าตกใจ เอาละ ถึงจะไม่ใช่เมืองของโจรสลัด ฉันก็ต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยถุยคนละเรื่อง นี่มัน Minecraft นะเว้ยไม่ใช่ One Piece พูดถึง One Piece ก็ที่ไม่ค่อยได้แคร์ก็พอดีว่าพี่ชายผมเอาคอมผมนะครับผมไปดู One Piece นะครับ พอผมจะแคสทีไรก็ One Piece One Piece ทั้งวันครับผม One Piece ทั้งวันเลย ผมก็เลยยังไงอะอินไปตามเขา <laughs> นะครับ โอเคครับผมจบไป รู้สึกว่า ใบไม้มันจะโปร่งแสงก็อาจจะเอา เวน งั้นเราต้องขอขุดหินก่อนเลย แต่ก็ดีครับผมที่เรามีเตียงว่ะ ถ้าเราไม่มีเตียงนี่สวยแน่ จะเจอทอสไหมนะแถวนี้เอ้ยไม่ใช่ทอสสิไอ้ ถ่านนะ ขุดอย่างกับขุดเหมืองเนี่ยครับโอ้โห นี่มันเหมืองนี่ว่ะ ว้าว ว้าวซอมบี้ตาไววะเฮ้ยอุ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โอ้โหซอมบี้ตาไวครับผม ซอมบี้ตาไวมากครับผม ทำไมมันตาไวอย่างเงี้ยเร็วเลย แค่ไปนิดเดียวมันก็เห็นแล้วอะ ตาไวมาก บอกตรงตาไวอะ เว้ยคงจะไม่เจอนะ โอเค ไอ้ยาโอ้โอ้โอ้ อย่ามาทางนี้นะเฟ้ย โอเคเราทำดาบก่อนเลยครับผม ทำดาบแล้วก็ อ้าวชิบหาย นี่ เอา โอเคครับ ทำขวานกันเลย โอเค เราก็ได้ของมาครบแล้วนะ โอเคดาบ ใช่เพื่อการต่อสู้เพื่อล่าสัตว์ ข้าคือแบล็กกิว จะเอาชีวิตรอดในป่านี้ให้ได้ นี่ก็คือใบไม้ที่โปร่งแสงสุดสวยของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ยาตัวอะไรเอ่ย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โอ้ ผมเพิ่งสังเกตนะครับว่ามันมีเลือดไอ้สีแดงออกมาด้วย โอเคครับเราจะทำอีกแบบหนึ่งครับ ได้เวลา นะครับ ก็พอจะรู้ว่าคืออะไร เอาละ จะเว้ยเว้ยเว้ยโจรสลัดออกเรือได้ ไปแล้วเว้ยออกเรือทำไมมันแหลก เอาละโจรสลัดออกเรือได้ผมก็ ลงเหมืองดีไหมเนี่ย แต่เอ๊ะมันก็เอะใจอยู่นะ จะลงเหมืองดีไหมนะ จะลงเหมืองดีไหม หรือว่าไม่ลงดีวะ จะลงหรือว่าไม่ลง ลงไม่ลง วันนี้วันแม่ มอแอแม่ไม้เอกแม่ว่าลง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  ลงก็ลงลงก็ลง ปั๊บ เอ้ยยาโอ้ยยาวนั่นไงนั่นไงโอ้โห คิดผิดไปปะเนี่ย ชิบหายแล้ว โจรสลัดถอยทับอุ้ยอุ้ยอุ้ย โจรสลัดผมก็เนี่ยต้องถอยทัพเลยครับผมอันนี้เป็นอะไร เอาล่ะเราต้องขุดไม้ก่อนโอเคอะ เรือโอ้นี่ ฝากไว้ เรือ Going Merry เรา โอ้ละอึ๊บ ขุดไปครับผมขุดไปเรื่อยๆเราได้ทำการออกเรือไปหาที่สร้างบ้านสวยๆนะครับผม เราได้ขุดไม้ไปเยอะนะครับก็เดี๋ยวไปทำฟาร์มไม้ก็แล้วกัน ก็ถือว่าเป็น EP นี้เป็น EP 1ส่วน EP 2ก็นานๆทีกว่าจะลงนะครับก็ยังไง พอดีว่าก็ไม่ค่อยว่างเหมือนกันนะครับก็ เอ๊ะทำไมมันค่ำจัง มันเป็นอะไรมันมืดหรือเปล่า มันมืดมันมืดมันมืดอ๋อมันมืด เอาละ ขณะนี้ก็ถึงช่วงเย็นซะแล้ว แต่แหลกสิ ก็ตู ที่นี่สินะ เอ๊ะทำไมเราเปิดนี้มันอันนี้กัน เอาละอูดนั่นตัวอะไร อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ ปึ๊บเดี๋ยว อันนี้อะไรเราถืออะไรอยู่เนี่ย แอกเตียงนอนดาบได้แล้ว บุกเลยวะเฮ้ย สวัสดีจ้า ฟันทิ้ง ฟันทิ้ง สงสัยตอนนี้ก็น่าจะค่ำแล้วนะครับผม ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ดูท่าฟันของผมสุดยอดสุดยอดสุดยอด ดูจากท่าฟันก็สุดยอดแล้ว เอาละครับถึงเวลานอนได้แล้ว ทำไมมันเจอเยอะจัง เออเออ มันก็ชอบตีอยู่เรื่อยเลย โอเคครับเราจะไป ค้างคืนที่เกาะตรงกลางนั่นก็แล้วกัน ทำไมแมปไม่โหลดสักทีเนี่ย เกาะนี้น่าสนใจครับผม ฟักทองต้องใช้ขวานตีใช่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  เกาะนี้น่าสนใจว่ะเฮ้ย มันคงจะไม่มีอะไรบางอย่างโผล่ออกมาสินะ เดี๋ยวครับเรานอนกันเลยครับผม เจอหมูพอดี monster เหรอ ว้ายไปแล้วโอ้โหโอ้โห เฉียดโอ้โหเฉียดฉิวโอ้โหอย่าอย่าอย่า อย่าสิครับอย่าสิครับแม่ โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาอุ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาโอ้ยโอ้ยอย่า อย่าสิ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  อย่าสิอย่าสิอย่าสิโอ้โห skeleton โอ้โหโอ้โหโอ้โห เราเจอศึกหนักอย่านะเฟ้ย อย่านะเฟ้ยโอ้โหไอ้ห่ามึง อย่านะเฟ้ยกูเป็นแชมป์สกายวอล2สมัยนะเฟ้ยไอ้ยางอย่า กูแชมป์สกายวอลมาล้านสมัยแล้วเว้ย ว่าแชมป์สกายวอลมากี่สมัยแล้วควาย ครับ ทุบเตียงแล้วก็วิ่งครับผมจะอยู่ทำไมเล่า โอเค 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 โอเคโอเคโอเคทุบสิครับ เราต้องไปจากที่นี่โดยด่วนตายยากยังวะ โอเคผม ไปเลยโจรสลัด เว้ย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 อ้าวตันซะงั้น อุ้ย หมูจมน้ำช่างแม่งเถอะ โอเค เอาละลงเรือ ขึ้นเรือมา เอาละรอโหลด map ก่อนแป๊บนึง map เน็ตมันชอบโหลดจังวะ โอเคงั้นเราขอเผาถ่านก่อนก็แล้วกัน โอเคครับผม เอาละ อันนี้ก็แถวนี้ก็น่าจะปลอดภัยนะครับก็ ทำเลย เอา แหลกจังปะ โอเค เอาไอ้นี่มาแบบนี้ใช่ไหม เอาสักประมาณ 4-5 อันก็พอ โอเคเร็ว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  เร็ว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  ผมเราจะได้ทำ อาหารกินนะผม หิวแล้วครับตอนนี้หิวแล้ว จะได้ทำอาหารกินนะ โอ้แถวนั้นน่าจะเป็นป่าดงดิบแน่นอนครับผมเห็นต้นคริสต์มาสตัวเล็กๆกันนะ นั่นไงครับนั่นไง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  ต้นคริสต์มาสจ้า ครับ เอาละครับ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  อย่านะอย่านะ อย่าพึ่งนะจ๊ะ โอเคแค่นี้พอก่อนไหม อย่าพึ่งนะจ๊ะ เอาละ เผาครับผมโอ้โหเร็วๆสิครับเร็วๆเร็วๆเร็ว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 เอาละตัดไม้รอก่อน ตัดไม้รอมันเผาเสร็จครับผม เราจะได้กินอาหารแล้วผมหิวแล้วขนาดนี้เราได้ไปล่าอาหารมานะครับ เราจะได้ล่าจากคนแก่มาเอาสังเกตมันให้ดี นะครับ มันกระพริบกระพริบ นะครับผม ก็เป็นเอฟเฟกต์ผมเองครับ เอฟเฟกต์สุดยอดเจ๋งไหมล่ะ แดกครับผม แดกครับผม อย่าให้มันหิวแม้แต่นิดเดียวครับ เอาละ อย่าพึ่งนะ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  อย่าพึ่งนะจ๊ะอย่าพึ่งนะจ๊ะ อย่าพึ่งนะจ๊ะ อย่าพึ่งนะจ๊ะอย่าพึ่งนะจ๊ะ เอาละขุดไปต่อเบย อย่าหลงจากที่นั่นก็แล้วกันนะ เอาละเอาละขุดไปขุดไป หวังว่าจะไม่มีพลังงานอะไรนะ ก็ละเสียวอยู่ เสียวพลังงานอะไรบางอย่าง ไม้โอ๊กไม้โอ๊กก็เหมือนกันนี่หว่าทำไมมันไม่เป็น เร็ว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  เอาละ ได้สักประมาณ7อันนะผมก็พอใจโอ้โห อันนี้แมปโหลดเสร็จแล้วครับ ว้าวแถวนี้เป็นป่าดงดิบจริงๆเลย โอเคครับผมเราจะ ไปทางไหนดีขวาร้ายซ้ายดีครับผม ขวาร้ายซ้ายดีแต่ผมว่าขวาดีซ้ายร้ายนะครับ โอเค เผาเร็วเลยเว้ยเฮ้ย เผาเร็วๆเผาเร็วๆ โอเค ในเมื่อมันรอมเผาก่อนก็ ขุดไม้ครับผมจะได้สร้างบ้านหลังใหญ่ๆนะครับผม บ้านหลังเล็กๆมัน <tsk> ยังไง เท่ารูหนูนี่ เราต้องสร้างบ้านหลังใหญ่ๆนะครับผม สร้างหลังเล็กไม่ได้ต้องสร้างหลังใหญ่ๆเลย นะครับ จะได้อยู่หลายคนนะครับผม หลายคนนี่มีใครไม่รู้ <laughs> นะครับ ก็ไม่มีใครเล่นหรอก มีผมคนเดียวนี่แหละ โอเค ขุดไป ขุดไป ขุดไปขุดไปขุดไป เอาละ ไป ขุดไป ขุดไป ขุดไปเรื่อยๆ นะครับ ว้าวป่าดงดิบนี่มันสวยงามอะไรเบอร์นี้ เดี๋ยวผมเอาไว้แค่นี้ก่อน นะขุดแม่ง โอเคมา เตรียมตัวออกเดินทางเลย เอาละถึงเวลาที่โจรสลัดจะออกเดินทาง ละ มองหน้าทำไมล่ะฮะ <laughs> โอเคไปกันเลยหมู่เฮา อ๋อแถวนี้มันสวยดีนะครับ แต่ผมอยากได้พื้นที่กว้างๆกว่านี้ ถ้าพื้นที่กว้างๆนี้มันน่าจะดีครับผมนี่ยังไม่โหลดแมปครับ ไอ้ยาเราเจอแล้ว เราเจอของดีซะแล้ว เอา ไหนล่ะเอาเฮ้ยเรือมันวาร์ปได้ เรือมันสุดยอดจริงวาร์ปได้ มันสุดยอดอะไรเบอร์นี้ หวัดดีหวัดดีจะวิ่งโอ้โหวิ่งเร็วจังวะ อ้วนๆขนาดนี้มันยังวิ่งเร็วอีกเหรอ หือ หือหือ จะไม่ให้มันได้วิ่งแน่ หือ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 ไปไหนวะเนี่ยโอ้มันบั๊กผมมองไม่เห็น ว้าว เอาละครับ มันอยู่ตรงไหน นั่นไง บอกแล้ววิธีนี้มันชัวร์ชัวร์ป้าบชัวร์ป้าบ หวัดดีผมชื่ออเล็กครับ นี่แน่ นี่แน่เก็บของมา เฮ้ยพื้นที่แถวนี้ก็น่าจะสวยดูดีนะ เอาละเดินไปต่อเถอะอะ ทำไมแมปไม่โหลดอีกแล้วโอ เคเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าไอ้ยะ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  ไอ้จะเอาแหละ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ปึ๊บปึ๊บ ฮ่า เอาละมาเดินป่าเนี่ยมันต้อง ลำบากนิดนึง เอาละ แมปโหลดช้าจัง ว้าวที่มีเป็นอะไร เราไปผจญภัยในป่ากันเตอะ เอาละ ที่นี่มีอะไรเนี่ย อ๋อใครมาขุดไว้นี่เป็นรูปตัว ปืนหรือเปล่า เฮ้ยยาไก่ หวัดดีจ้า ทำไมฟันไม่โดน นี่แน่ นี่แน่นี่แน่โอ้โหทะลุสองเลยเหรอ ยอดอะไรเบอร์นี้ มืดจัง โอเค ขึ้นไปว้าว เราเจอของดีซะแล้ว นี่คือประสบการณ์ครั้งแรกของเรา ที่เราจะเจอ ไอรอน เอาละ ว้าวในที่สุดเราก็เจอ ตายยากเหรอช่างแม่งเถอะไม่ฆ่าแล้ว โอเคเอาเนื้อออกมาเถอะ โอเคครับผมเอาไว้เผาถ่าน เอาละขุดไป ขุดไป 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 ขุดไปจนหมดเลยอย่าให้เหลือ นี่คือการปล้นเพราะฉะนั้นคือโจรสลัดที่จะมาหาสมบัติ ฉันคือโจรสลัดนะ ทำไมไม่ค่อยได้แค่นานนะลืมจัง โอเคครับก็ ต้อง ลาก่อนแค่นี้นะครับผมสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe อาจจะเอา <laughs> ด้วยนะครับผมก็ นะครับก็อย่างที่เห็นครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันเยอะๆนะครับ ไปละครับผมบายบายแงะแงะแงะนะครับผม ไปละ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  บ๊ายบายครับเฮ้ยเจ้าไก่